โอ้โห เขมรถึงกับช็อกเลยนะครับล่าสุดรัฐบาลสหรัฐอเมริกาประกาศโดนออกมาว่าจะแบนบุคคลและบริษัทที่อยู่ในกัมพูเชียและเมียนมานะครับเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และพร้อมเปิดเผยได้ว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังบ่อนคาสิโนหลายๆแห่งในประเทศกัมพูเชียและไอ้คนเหล่านี้เนี่ยแม่งเป็นคนสนิทของฮุนเซนทุกคน oh my god ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้ำแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาเล่าถึงข่าวที่เพิ่งถูกรายงานออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองเลยนะซึ่งเป็นข่าวที่รายงานออกมาจากรัฐบาลของอเมริกานะครับโดยย้อนกลับไปในช่วงเช้าของวันนี้ตามเวลาประเทศไทยอยู่ดีๆมันก็มีข่าวช็อกที่ทำให้คนเขมรเนี่ยถึงกับต้องตาเหลือก โดยมีการประกาศจากรัฐบาลสหรัฐนำโดยนายจอห์นซีเคเฮอร์ลีย์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้านการก่อการร้ายและข่าวกรองของอเมริกาโดยเขาเนี่ยแถลงข่าวด่วนออกมาเลยนะครับว่าเตรียมที่จะสั่งแบนและคว่ำบาตรพวกแก๊งอาชญากรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะไอ้พวกแก๊งเหล่านี้นี่แหละมันคุกคามความเป็นอยู่และความมั่นคงของประเทศทั่วทั้งโลกนะครับแม้กระทั่งคนอเมริกาก็ไม่รอดนะก็ยังโดนหลอกทำให้ตกเป็นเหยื่อต้องสูญเสียเงินจำนวนมากและไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เนี่ยก็ได้ทำการหลอกลวงคนจากทั่วโลกเข้าไปทำงานที่นั่นซึ่งประเทศที่มีการระบุว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และรัฐบาลสหรัฐจะทำการแบนก็คือประเทศกัมพูชาและก็ประเทศเมียนมานะครับเบื้องต้นจะแบนเกี่ยวกับบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องและก็ผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนซึ่งหลักๆเนี่ยนาไปอ่านดูและชื่อแม่งโคตรจีนนะครับเราไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามีชื่ออะไรบ้างแต่เขาบอกว่าพวกคนจีนเหล่านี้นี่แหละที่เป็นหัวเรือใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งกัมพูชาแล้วก็ทั้งเมียนมาโดยไอ้พวกคนที่ถูกระบุชื่อออกมานะครับจะแบ่งออกเป็นสิบคนอาศัยอยู่ในกัมพูชา และไอ้สิบคนเนี่ยล้วนเป็นคนสนิทของนายฮุนเซนกันทั้งนั้นส่วนอีกเก้าคนอาศัยอยู่ในเมียนมาและทั้งสิบเก้าคนก็มีการตั้งบริษัทเพื่อฟอกเงินจากการหลอกลวงคนทั่วทั้งโลกอีกทีซึ่งหลักๆก็จะเอามาเปิดคาสิโนเปิดโรงแรมเปิดสถานเริงรมย์ซึ่งเบื้องหน้าอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นโรงแรมแต่ด้านในเนี่ยถูกระบุว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งอาชญากรมีการหลอกลวงให้คนทั่วทั้งโลกเนี่ยเข้ามาทำงานที่นั่นแล้วพอเข้าไปแล้วก็โดนทำร้ายร่างกายมีการยึดพาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วก็บังคับขู่เข็น ให้โทรไปหลอกคนที่ต่างประเทศอีกทีแล้วก็มีการระบุด้วยนะครับว่าคนที่โดนหลอกที่สุดเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนของประเทศไทยเรานั่นแหละแต่ว่าไม่มีการระบุออกมานะครับว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่แต่เชื่อว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่จะถูกบังคับให้ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศเมียนมา ส่วนถ้าถามว่าแล้วพวกเขาใช้วิธีไหนในการหลอกให้คนทั่วทั้งโลกเนี่ยเข้าไปทำงานที่นั่นพวกเขาก็จะใช้วิธีการหลอกลงทุนนะครับก็คือจะบอกว่ามีงานดีๆเงินเดือนเยอะๆเงินเดือนสูงๆเป็นงานสบายๆไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่เดินทางเข้ามาแล้วก็ลงชื่อทำธุรกิจร่วมกันแค่นี้ก็ได้เงินหลักล้านไปนอนกอดสบายๆซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยโครงการเหล่านี้มันไม่มีจริงนะครับเพียงแต่ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็ไม่มีการเปิดเผยเอาไว้นะครับว่าในกัมพูชากับในเมียนมาเนี่ยมีสถานที่ไหนที่เป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งอาชญากรแต่ถ้าเราติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดมันจะมีพวกสื่ออย่าง บี บี ซี อย่างรอยเตอร์อย่าง ซี เอ็น เอ็น ได้มีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่าแหล่งกบดานของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มากที่สุดในกัมพูชามันจะอยู่ที่แถวแถวปอยเปตนะครับแล้วก็มีที่กรุงพนมเปญด้วยนะแต่กรุงพนมเปญเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ย้ายถิ่นฐานมาจากชเวโกโกอีกที ที่ตอนแรกประเทศไทยเราก็เคยปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ชเวโกโกไปแล้วครั้งหนึ่งเพียงแต่รู้สึกว่าในตอนนี้ชเวโกโกก็เริ่มจะมีการตั้งตัวเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นแก๊งใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับทางสหรัฐก็เลยมีมาตรการคว่ำบาตรในครั้งนี้ออกมาอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่มีการทำข่าวว่าอเมริกาคว่ำบาตรบุคคลที่เป็นอันตรายที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาและเมียนมาประมาณสักยี่สิบคนเนี่ยซึ่งก็มีการระบุว่ายี่สิบคนเนี่ยเป็นตัวแสบที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนเม็ดเงินมหาศาลของทั้งสองประเทศนะครับซึ่งอยู่ในกัมพูชาและก็เมียนมาไม่น่าเชื่อนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข่าวแม่งโคตรเงียบเชียบกันทั้งประเทศแทบไม่มีการทำข่าวออกมาเลยนะครับทั้งกัมพูชาและก็เมียนมาเพียงแต่ประเด็นคือมันก็ยังมีพวกอินฟูเขมรบางคนที่อยู่ตามต่างประเทศเนี่ยเขาก็ได้มีการทราบเรื่องนี้ แล้วก็เอามาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะครับว่าตอนนี้อเมริกาเขาสั่งคว่ำบาตรยี่สิบคนในกัมพูชาแล้วก็ในเมียนมานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถูกระบุด้วยว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาและก็เมียนมา คนเขมรที่เห็นข่าวนี้เนี่ยก็โอ้โหตกอกตกใจกันใหญ่เลยนะครับว่าอ้าวไหนในฮุนมาเน็ตเคยบอกเองไม่ใช่เหรอว่าประเทศเราเนี่ยไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และตอนที่ประเทศไทยบอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่เป็นแหล่งกบดานของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเป็นข่าวปลอมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมอยู่ดีๆอเมริกาดันออกมาประกาศแบบนี้อย่าบอกนะว่าอเมริกาดันไปเชื่อแหล่งข้อมูลของประเทศไทยก็ยังมีการโบยมาที่ทางประเทศไทยกันอยู่นะครับเอออะไรอะไรแม่งก็โทษมาที่ไทยทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าตอนนี้อเมริกาเอาจริงแล้วนะจ๊ะ ต้องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเป็นจริงเป็นจังและเบื้องต้นเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่กัมพูชาและก็เมียนมาพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่ามันแย่มากๆตอนนี้เรายิ่งต้องการเรื่องราวดีๆเพื่อที่จะทำให้ชาวต่างชาตินั้นเดินทางเข้ามาเที่ยวที่ประเทศของเราแต่พอมีข่าวแบบนี้ออกมาเชื่อได้เลยว่าความหวังมันคงจะต้องพังทลาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นข่าวปลอมหรือเปล่าถ้าหากมันเป็นข่าวปลอมก็ไม่ควรที่จะแชร์ข่าวออกมาแบบนี้มันจะยิ่งสร้างความกังวลให้กับคนทั้งประเทศเราไม่ควรที่จะแชร์ข่าวที่มันสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศของเรามันยิ่งจะทำให้คนเนี่ยหมดศรัทธากับผู้นำ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศที่มีกฎหมายที่อ่อนแอทุกอย่างต้องอยู่ใต้การควบคุมของนักการเมืองย่อมเกิดการทุจริตขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าเป็นสวงสวรรค์ของอาชญากรเลยก็ว่าได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันน่าอายไหมล่ะจากที่เคยมีข่าวว่าก่อนหน้านี้ประเทศกัมพูชาติดอันดับแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สุดในโลกเป็นจุดหมายปลายทางที่ชาวต่างชาติจะต้องมาเยี่ยมเยือน สุดท้ายกลับมีข่าวออกมาแบบนี้ไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวจะกล้าเดินทางมากันอยู่หรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมสิ่งเลวร้ายมักเกิดขึ้นกับดินแดนของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก็เพราะรัฐบาลนั้นมักที่จะทำธุรกิจกับพวกคนจีนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายเป็นหลักซึ่งไม่สนใจเลยว่านักธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยจะเข้ามาสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศมากมายมหาศาลแค่ไหนระยะสั้นอาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่ระยะยาวคนทั่วทั้งโลกก็จะประณามเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนแรกดีใจมากๆที่ได้ข่าวว่าอเมริกาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าอเมริกาก็ไม่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราถ้าหากเราไม่สามารถกำจัดไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ออกไปจากประเทศได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลปล่อยให้พวกคนจีนเข้ามาตั้งตัวเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาได้ยังไงอ่านข่าวดูในต่างประเทศหลายๆสื่อระบุเอาไว้ชัดเจนว่ามีการปล่อยปละละเลยจากรัฐบาลกัมพูชา มาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานทำให้ตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นแทบจะเป็นรายได้หลักของประเทศไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันไม่แฟร์เลยตอนนี้กัมพูชากำลังมีปัญหาข้อพิพาทกับประเทศไทยแต่ต่างชาติดันออกข่าวโจมตีกัมพูชาแบบนี้อีก หวังว่าหลังจากที่เราจบสงครามกับประเทศไทยรัฐบาลจะเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมดเพื่อกู้ชื่อเสียงให้กับประเทศกัมพูเชีย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลอเมริกาลำเอียงเข้าข้างประเทศไทยหรือเปล่าสังเกตดูหลายๆอย่างมันผิดปกติมากๆหลังจากที่อเมริกาสั่งยุติการปะทะประเทศไทยก็ได้พื้นที่ของเราไปเกือบจะหมดรวมถึงตอนนี้ก็มีการออกข่าวจากอเมริกาอีกด้วยว่ากัมพูชาเต็มไปด้วยแก๊งอาชญากรทำไมอเมริกาถึงไม่บอกบ้างล่ะว่าประเทศไทยก็มีแก๊งอาชญากรเหมือนกันเท่าที่ดูเนี่ยจากรายชื่อทั้งหมดมันเป็นคนจีนและประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่คนจีนเต็มประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอเมริกาเชื่อคำพูดของพวกเสียมหาว่าเขมรเป็นแหล่งค้ามนุษย์เป็นแหล่งซ่องสุมของแก๊งอาชญากรเอาตรงๆก็ไม่แตกต่างกับประเทศไทยเลยอย่าบีบคั้นคนเขมรอย่าเห็นว่าเราเป็นประเทศที่เล็กแล้วจะใส่ความอะไรก็ได้อย่าให้เราต้องหมดความอดทน ทหารไทยใช้วิธีสกปรกในการเอาชนะทหารเขมรไม่ว่าจะเป็นการใช้แก๊สพิษ การปล่อยข่าวปลอมการใช้วิธีผิดหลักมนุษยธรรมจับเขมรยี่สิบคนเป็นตัวประกันทำไมข่าวเรื่องนี้อเมริกาถึงไม่ออกมาประณามประเทศไทยแต่เลือกที่จะออกมาใส่ร้ายประเทศกัมพูเชีย อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะดิ้นกันพล่านทั้งประเทศเลยนะครับหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าสั่งคว่ำบาตรด่วนผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรนะครับซึ่งหลักๆก็จะอยู่ในประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศเมียนมาเป็นหลักนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนละมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ